สวัสดีค่ะ ชาวส่องดาวฟังดวง คลิปนี้เรามาพบกับคำพยากรณ์ ราศีสิงห์ประจำปีพุทธศักราช 2569 ปีที่ความเป็นผู้นำและความมั่นใจของคุณจะถูกท้าทายให้เติบโตไปอีกขั้น ในคลิปนี้เราจะพาไปดูทั้ง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และคำแนะนำที่จับต้องได้ เพื่อให้คุณใช้พลังปีนี้อย่างชาญฉลาด พร้อมไหมคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ
ภาพรวมของปีนี้สำหรับชาวราศีสิงห์คือ ปีแห่งการยกระดับบทบาทและการทดสอบความรับผิดชอบ พลังภายในของคุณจะโดดเด่น ทั้งโอกาสและความคาดหวังจากคนรอบข้างจะเพิ่มขึ้น ปีนี้ไม่ใช่แค่ให้เปล่งประกาย แต่มันเรียกร้องให้คุณแสดงความเป็นผู้นำที่มีวุฒิภาวะและความรับผิดชอบด้วย หากคุณจัด balance ระหว่างความทะเยอทะยาน กับการดูแลทีมได้ ผลตอบแทนจะยิ่งงดงาม
การงาน การงานของชาวราศีสิงห์ในปี 2569 จะเน้นเรื่องการก้าวสู่บทบาทที่ใหญ่ขึ้น และการพิสูจน์ตัวเองในมิติใหม่ๆ ช่วงต้นปี คุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือโปรเจกต์ที่ต้องการการตัดสินใจแบบผู้นำ จังหวะนี้ต้องแสดงความเด็ดขาดแต่มีเหตุผล กลางปี เป็นช่วงขยายเครือข่ายและสร้างพันธมิตรที่เป็นประโยชน์ หากคุณกำลังมองหาพันธมิตร หรือลงทุนในทีม นี่คือช่วงที่เหมาะสมในการเจรจาและวางเงื่อนไข ปลายปี ผลจากการลงแรงจะเริ่มชัด อาจเป็นการเลื่อนตำแหน่ง การได้รับผลตอบแทน หรือการได้รับความเชื่อมั่นจากองค์กร ถ้าคุณเป็นลูกจ้าง แสดงผลงานเชิงวัดผล ให้หัวหน้าเห็นภาพชัดเจน และพร้อมรับหน้าที่พิเศษที่อาจมาพร้อมความกดดัน ระวังการยอมรับภาระงานเกินขอบเขต ควรต่อรองเรื่องเวลาและทรัพยากร ถ้าต้องรับงานหนักขึ้น ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือฟรีแลนซ์ ปีนี้เหมาะกับการขยายแคมเปญ สร้างแบรนด์ และลงทุนเรื่องการตลาดเชิงบวก แต่ให้วางระบบบริหารทีมให้แข็งแรงก่อนขยาย พาร์ทเนอร์ที่เข้ามาร่วมงานจะมีผลต่อทิศทางธุรกิจ คัดเลือกคนที่มีค่านิยมสอดคล้องกัน เคล็ดลับปฏิบัติ 1. ทำ KPI OKR ให้ชัดสำหรับตัวเองและทีม 2. ฝึกการมอบหมายงานอย่างมีระบบ Delegate อย่าพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง 3. เตรียมแผนรับมือตอนที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น เช่น ตั้งทีมสนับสนุน หรือปรับเวลาทำงาน
การเงิน การเงินของราศีสิงห์ในปีนี้มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดี จากความพยายามและการยอมรับบทบาทใหม่ แต่ต้องมีการวางแผนและระมัดระวัง
รายรับ มีโอกาสเพิ่มจากโบนัส ค่าตอบแทนพิเศษ หรือโอกาสทางธุรกิจที่มาพร้อมกับตำแหน่งใหม่ แต่รายจ่ายเพื่อรักษาภาพลักษณ์ หรือขยายทีมก็จะตามมา รายจ่าย ระวังค่าใช้จ่ายด้านภาพลักษณ์ การลงทุนในแบรนด์ส่วนตัว หรือการจ้างงานหรือบริหารทีมที่ทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น การลงทุน เหมาะกับการลงทุนที่ช่วยขยายโอกาส การสร้างรายได้ เช่น การตลาด การพัฒนาทีม หรือเครื่องมือที่เพิ่มประสิทธิภาพ แต่ให้กระจายความเสี่ยง และคงสภาพคล่องให้พอ หนี้สิน หลีกเลี่ยงการก่อหนี้เพื่อใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย หากจำเป็นให้คำนวณกระแสเงินสดอย่างรัดกุม เคล็ดลับปฏิบัติ 1. ทำงบประมาณแยกชัด ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าใช้จ่ายธุรกิจ กองทุนฉุกเฉิน 2. ตั้งสัดส่วนลงทุนเพื่อเพิ่มรายได้ และกองทุนสำรองตามความปลอดภัย เช่น 10-20%ของรายได้สำหรับการลงทุนระยะยาว 3. ต่อรองสัญญาเงินเดือน หรือค่าตอบแทนเมื่อบทบาทเพิ่มขึ้น อย่ารับภาระโดยไม่แลกผลตอบแทนที่เหมาะสม
ความรัก ความรักของชาวสิงห์ปีนี้เป็นเรื่องของการแสดงออกและความภักดี คุณมีเสน่ห์และดึงดูด แต่ปีนี้ความสัมพันธ์อาจถูกทดสอบด้วยเวลาและหน้าที่ คนโสด เสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนที่ชื่นชอบพลังและความมั่นใจ แต่ควรมองหาคนที่พร้อมรับบทบาทด้านความสัมพันธ์จริงจัง ไม่ใช่แค่ความประทับใจชั่วคราว คนมีคู่ต้อง balance เวลาระหว่างงานและความรัก ความคาดหวังเรื่องบทบาทและภาพลักษณ์อาจทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน แสดงความรักเชิงการกระทำมากกว่าคำพูดเพียงอย่างเดียว ความสัมพันธ์ที่เข้มแข็ง จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีพื้นฐานจากความไว้วางใจ ความเคารพ และการแบ่งปันความรับผิดชอบ คำเตือน ระวังการใช้อีโก้หรือความหยิ่งเป็นข้ออ้าง การอ่อนโยนและฟังจะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ให้มั่นคงกว่าเสมอ
สุขภาพ สุขภาพของชาวสิงห์ปีนี้ต้องให้ความสำคัญกับหัวใจทางด้านกายและจิตใจ พลังงานสูงอาจนำมาซึ่งความเครียดและความอ่อนล้าจากการแบกรับความรับผิดชอบ อาการที่ควรระวัง ความดันโลหิตสูงจากความเครียด การนอนไม่พอ ปวดหัวเรื้อรัง และปัญหาที่เกี่ยวกับหัวใจหรือลำไส้ ถ้าเคยมีประวัติ คำแนะนำเชิงปฏิบัติ 1. หมั่นออกกำลังกายที่ช่วยปลดปล่อยเครียด เช่น คาร์ดิโอ กล้ามเนื้อหัวใจ และการฝึกหายใจ 2. ให้ความสำคัญกับการนอน พักผ่อนอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง และตั้งเวลาเข้านอนให้สม่ำเสมอ 3. ตรวจสุขภาพประจำปีโดยเฉพาะค่าความดันและคอเลสเตอรอล หากมีประวัติให้ติดตามอย่างใกล้ชิด 4. หาวิธีผ่อนคลายทางใจ เช่น ทำสมาธิ หรือมีกิจกรรมที่เติมพลังภายในสัปดาห์ละครั้ง
คำแนะนำ สรุปคำแนะนำสำหรับชาวราศีสิงห์ในปี 2569 ทำตาม 6 ข้อนี้เพื่อผ่านปีอย่างทรงพลังและมีเกียรติ 1. เป็นผู้นำที่มีวุฒิภาวะ แสดงความเด็ดขาดแต่มีความเมตตา 2. ตั้งงบและวางแผนการเงิน ค่าใช้จ่ายภาพลักษณ์และทีมต้องมีงบรองรับ 3. มอบหมายงานให้เป็น เรียนรู้การแบ่งงานเพื่อรักษาพลังและเวลา 4. แสดงความรักเชิงการกระทำ ให้เวลากับคนที่คุณรักจริง ๆ ไม่ใช่แค่คำพูด 5. ตรวจสุขภาพเป็นประจำ อย่ารอจนมีอาการจึงไปพบแพทย์ 6. หาเวลาชาร์จพลังส่วนตัว กิจกรรมเติมพลัง เช่น ธรรมชาติ ดนตรี หรือศิลปะ จะช่วยให้คุณเป็นผู้นำที่ยั่งยืน
ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์ราศีสิงห์ประจำปี 2569 ค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราว่า อยากให้พยากรณ์เรื่องไหนต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ จากช่องส่องดาวฟังดวง